สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา ให้ดูว่าการเก็บรักษาแครอทที่เรามีเยอะๆ กินไม่ทันเราก็จะทำอย่างไร อันนี้ก็ถุงถุงแช่ฟิตนะคะ วันนี้เราได้แครอทมาจากโรงเรียนค่ะ มันเยอะมากแล้วก็มันจะขึ้นแบบ เป็นอย่างนี้เขาก็เลยเอากลับบ้าน นี่เราก็ไม่สามารถกินทันนะคะ มันเยอะ เราก็มา ปอก ขูดเปลือกออกนะคะ แล้วเราก็มาหั่น หั่นอย่างนี้นะคะ หั่นแบบนี้แล้วก็ใส่ถุงเราจะแช่ช่องฟิตค่ะ และอีกถุงหนึ่งเราก็จะหั่นเล็กๆอย่างนี้ค่ะ เผื่อเราจะทำได้เมนูหลายๆอย่างนะคะ เราก็หั่น สองแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็ได้สองถุง กับหนึ่งถุงอันนี้ค่ะ อันนี้ก็ไว้ทำลายแบบหลายแนวค่ะ อันนี้ก็ หั่นลูกเต๋าเล็กๆค่ะ เราก็ได้สามถุงและที่ยังเหลืออีก <coughs> เจ็ดหัวแล้วก็ แปดหัวแล้วก็ที่ในช่องที่ในตู้เย็นอีกถุงหนึ่งค่ะ มันเยอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาจัดต่อนะคะ วันนี้เราพอแค่นี้นะคะ วันนี้เมื่อยค่ะ เมื่อยคอแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาไปแช่ฟิตไว้ เก็บรักษาในช่องฟิตไว้เวลาเราอยากจะทำอาหารเราก็ออกมาทำได้นะคะ ก็เป็นการเก็บรักษาแครอท ไว้รับเอาไว้รับประทานในยามที่เราต้องการทำกับข้าวนะคะ นี่ก็เป็นการถนอมอาหารในช่องฟิตนะคะ ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ อันนี้เป็นถุงช่องฟิตโดยเฉพาะนะคะ อันนี้ไม่ใช่ถุงพลาสติกธรรมดานะคะ สามารถเก็บในช่องฟิตได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ก็มันก็เป็นแครอทที่ ที่มันแบบว่าไม่สวยแล้ว เพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ย <coughs> เป็นวันหยุดหลายวันติดติดกัน และเด็กนักเรียนก็ไม่ไม่ไม่อยากกินแล้ว เวลาเราทำออกไปเสิร์ฟเขาก็จะไม่ค่อยกินกัน มันก็เลยทำให้แครอทนี่เหลือเยอะ โรงเรียนก็จะเปิดวันที่สิบนะคะ เราก็เขาก็เลยให้เรามาบ้านเราก็ต้องมาถนอม ถนอมแบบนี้ค่ะ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านเราได้ได้มากนะคะ แครอทนี้ได้มากค่ะ และอันนี้ <coughs> เราจะเราก็สามารถมาทำเป็นน้ำดื่มได้ค่ะ เรามีเครื่องเครื่องเอ่อเครื่องปั่นกรองน้ำค่ะ แยกกากนะคะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำเป็นน้ำดื่มได้นะคะ นี่ อันนี้แล้วเรามีอีกถุงหนึ่งที่อยู่ในตู้เย็น ก็วันนี้ก็เอาแค่สามถุงก่อนนะคะ วันนี้ก็เอาแค่สามถุงนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าหั่นนานมันก็เมื่อยมือเมื่อยคอเมื่อยหลังเนาะ เอาแค่ เอาแค่ตรงนี้ไปก่อน การเก็บรักษาแครอท เพื่อความประหยัดของเรานะคะ เราได้มาฟรีค่ะ ได้มาฟรีนะคะ และเราก็ยังสามารถที่เหลือนี่เราก็จะมาทำเป็นน้ำดื่มค่ะ เรามีเครื่องกรองแยกกากนะคะ ปั่นออกมาแล้วก็แยกกาก แล้วก็แครอทในวิตามินสูงมากนะคะ ช่วยเรื่องสายตา ช่วยในการรักษาหลายอย่างและทำให้ผิวพรรณดีสวยค่ะ แล้วก็เรื่องของมะเร็งนะคะ อันนี้ก็ความเชื่อค่ะ ความความเชื่อแล้วก็เรื่อง <coughs> ไทรอยด์เป็นพิษนะคะ อันนี้ความเชื่อนะคะ ส่วนบุคคลค่ะ พิจารณานะคะ <coughs> แต่ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้นะคะ เราต้องลองค่ะ นี่นะคะ เราก็จะไปเก็บรักษาไว้ในช่องฟิตค่ะ ตามนี้นะคะ ช่องฟิตของเราค่ะ <coughs> ช่องฟิตของเรา เราก็จะได้มีแครอทเอาไว้ทำอาหารในเวลาที่จำเป็นค่ะ เพราะช่วงนี้อะไรอะไรก็แพงทุกวันนะคะ แพงขึ้นแพงขึ้นจากถูกๆ เดี๋ยวนี้ก็แพงมาก นี่ค่ะ แครอทนะคะ แครอท แครอทนี่เราสามารถมาทำเค้ก เค้กแครอทก็อร่อยนะคะ เค้กแครอทนี่ก็ดีเหมือนกัน เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาจัดการขูดฝอยเล็กๆ เพื่อจะเก็บไว้ทำ อ่า เค้กแครอทค่ะ ทำเป็นเค้กอร่อยค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะมาทำเป็นเมนูปั้นเป็น เป็นเอ่อชิ้นๆก็ได้นะคะ เราสามารถทำ เอ่อ น้ำสลัดก็ได้ค่ะ ทำน้ำสลัดแครอทก็อร่อยนะคะ แต่เราจะต้องต้มเขาก่อนนะคะ แครอทน้ำสลัดเราต้องต้มเขาก่อนนะคะ ก็เป็นเมนูที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แครอทค่ะ แครอทมีวิตามินดีต่อสุขภาพมากค่ะ สายตาเป็นหนึ่งเลยค่ะ ไม่ลองไม่รู้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ